ช่วงเทศกาลปีใหม่ ผมและเพื่อนๆ ได้นัดกันไปเที่ยว สถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ช่วงปีใหม่ ผู้คนจะไปเที่ยวทางภาคเหนือกันเยอะมาก เพราะเป็นช่วงฤดูหนาว อากาศดีเย็นสบาย ต้นไม้เขียว ดอกไม้ออกดอกสวยงาม แต่ผมกับเพื่อนไม่ได้แพลนไว้ล่วงหน้าว่าจะไปเที่ยวกัน จึงไม่ได้จองที่พัก แต่ก่อนออกเดินทาง ก็ได้ลองติดต่อทางห้องพักทางเว็บไซต์ หรือทางโทรศัพท์ ได้รับคำตอบว่าห้องพักเต็มหมดทุกที่ เนื่องจากคนไปเที่ยวกันเยอะมาก ผมกับเพื่อนตกลงกันว่า ถ้าไม่มีห้องพัก นอนเต็นท์ก็ต้องนอนกัน พวกเราเดินทางกันตั้งแต่เช้า จากกรุงเทพด้วยรถยนต์ส่วนตัว แวะพักกินข้าว พักรถระหว่างทางหลายครั้ง ทำให้ถึงอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ราว4 ทุ่มเศษ พวกเราตระเวนหาที่พักอีกรอบ คำตอบคือเต็มทุกที่ พวกเราขับรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเที่ยงคืน เห็นป้ายติดไว้ว่ามีห้องว่าง เป็นบ้านของชาวบ้าน ที่ทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเช่า เรียกว่าโฮมสเตย์ สร้างอยู่กลางป่า บรรยากาศรอบๆเงียบสงบ อากาศเย็นสบาย พวกเราเห็นแล้วรู้สึกชอบ ตกลงกันว่าจอง2 คืน พวกเรารู้สึกตื่นเต้น ที่จะนอนในแนวธรรมชาติ มีป่าเขาล้อมรอบ หลังจากตกลงที่จะเข้าพักกับเจ้าของพักแล้ว พวกเรารีบขนสัมภาระขึ้นห้องอย่างรีบเร่ง เนื่องจากทุกคนง่วงและเพลีย ต่างคนแยกย้ายกันไปนอน ผมและทุกคนหลับกันไวมาก ด้วยความเพลีย แต่พอราวตีสองกว่าๆ ผมต้องสะดุ้งตื่นอย่างรวดเร็ว ผมได้ยินเสียงเพลงไทยเก่าๆ ดังก้องขึ้นมา เสียงนั้นมาจากชั้นล่างของโฮมสเตย์ ตอนแรกผมคิดว่า เจ้าของห้องพักคงเปิดเพลงฟัง แต่พอผมตั้งใจฟัง เสียงนั้นมันแปลกๆ เหมือนเสียงเพลงยุคโบราณ ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ทำนองเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ใจเต้นแรง ผมลุกขึ้นนั่งฟังให้ชัดๆ ฟังอยู่นาน จนเสียงเพลงค่อยๆเงียบลง สักพักเสียงเพลงก็ดังขึ้นอีกเป็นระยะระยะ ทำให้ผมรู้สึกกลัวยิ่งขึ้น คิดว่าคงไม่มีใครเปิดเพลงในยามนี้ ทำให้ผมนอนไม่หลับทั้งคืน ไม่กล้าปลุกเพื่อน กลัวเพื่อนเพื่อนนอนไม่เต็มอิ่ม พอตื่นเช้ามา ผมยังไม่พร้อมที่จะเล่าให้เพื่อนฟัง ผมและเพื่อนจะต้องรีบอาบน้ำแต่งตัว เพื่อจะไปเที่ยวแหล่งต่างๆที่กำหนดไว้ ก่อนขับรถออกจากโฮมสเตย์ ผมเดินเข้าไปถามเจ้าของโฮมสเตย์ ว่าเมื่อคืนมีใครเปิดเพลงตอนดึกหรือเปล่า เจ้าของโฮมสเตย์ฟังจบ ทำหน้าซีๆตื่นเต้นนิดหนึ่ง เขาบอกว่าไม่มีใครเปิดเพลง ที่นี่ไม่มีวิทยุหรือเครื่องเล่นเพลงใดๆ ผมรู้สึกงง ผมได้ยินจริงๆครับ เสียงเพลงไทยเก่าๆ ดังมาจากชั้นล่าง ผมยืนยัน แต่เขาบอกว่าไม่มีนะ ที่ผ่านมาคนที่พัก ก็ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงเพลง หลังจากที่ผมฟังเจ้าของโฮมสเตย์แล้ว ผมยังรู้สึกไม่สบายใจ ผมจึงตัดสินใจเดินออกไปถามคนแถวนั้น เพื่อถามว่า พวกเขารู้เรื่องราวอะไร เกี่ยวกับโฮมสเตย์นี้ไหม ผมเดินไปที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน ป้าครับ โฮมสเตย์บนเนินเขานะ มีเรื่องอะไรบ้างไหมครับ ผมถามป้าเจ้าของร้าน มีหลายเรื่องนะลูก ป้าตอบ แต่เรื่องที่โด่งดังที่สุด ก็คือเรื่องผีผู้หญิงร้องเพลงนะ เขาว่ากันว่าเมื่อหลายปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น เธอชอบร้องเพลงไทยเก่าๆ แต่เธอเสียชีวิตในบ้าน วิญญาณคงวงเวียนอยู่ที่นั่น บางคืนก็จะมีคนได้ยินเสียงเพลง ผมฟังเรื่องราวจากป้า รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที จริงเหรอครับ ที่ได้ยินเสียงเพลงตอนกลางคืน ผมถาม จริงสิลูก หลายคนเคยได้ยิน บางคนก็เห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นด้วยซ้ำ ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที หลังจากที่ฟังเรื่องเล่าจากป้า ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาอีกหลายเท่า แต่พวกเราจองที่พักไว้2 คืน จึงจำต้องนอนพักที่โฮมสเตย์นี้ต่ออีก1 คืน ป้าครับ ผมต้องพักที่โฮมสเตย์นั้นอีก1 คืน มีอะไรแนะนำผมไหมครับ ผมถามป้าด้วยความกังวล ป้าแกยิ้มให้ผม ไม่เป็นไรลูก แค่ระวังตัวหน่อยก็พอ อย่าออกไปไหนคนเดียวตอนกลางคืนละกัน และถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็อย่ากลัว ตั้งสติแล้วทำใจให้สงบ วิญญาณเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายใคร ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับพวกเขา ขอบคุณครับป้าผมจะระวังตัวครับ ผมเดินกลับไปที่โฮมสเตย์ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ แต่ผมก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังอย่างไร เพราะเราต้องนอนอีก1 คืน ถ้าเพื่อนรู้จะกลัวแน่ๆ จะหาที่พักใหม่ก็ไม่มีว่าง ผ่านไป1 วัน พวกเราไปเที่ยวสนุกสนานกันเต็มที่ เรากลับที่พักกันราว1 ทุ่ม พูดคุยสนุกสนานเฮฮาตามประสา ราว5 ทุ่มได้เวลานอน ต่างคนต่างนอน คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ตื่นเต้นกลัวอยู่ตลอดเวลา เสียงเพลงไทยเก่าๆ ที่ได้ยินเมื่อคืนยังคงก้องอยู่ในหัว ผมพยายามหลับตา แต่ก็ไม่สามารถข่มตาหลับลงได้ จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงซอดังเบาๆ มาจากชั้นล่าง เสียงนั้นเบามาก แทบจะไม่ได้ยิน แต่ผมก็รู้สึกได้ว่า มันมาจากชั้นล่างจริงๆ ผมลุกขึ้นนั่งบนเตียง หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัว ผมไม่กล้าลุกออกจากเตียง กลัวว่าถ้าลุกออกไปจะเจออะไรไม่ดี ผมนอนนิ่งๆฟังเสียงซอนั้น ตัดสินใจปลุกเพื่อนให้ตื่น ในขณะนั้น เพื่อนตื่นขึ้นมา เสียงซอค่อยๆเงียบลง เพื่อนไม่ได้ยินเสียงซอเหมือนผม ดูเหมือนว่า เพื่อนจะไม่เชื่อที่เราได้ยิน เช้าวันรุ่งขึ้นผมชวนเพื่อนๆ ไปถามเจ้าของโฮมสเตย์ว่าเมื่อคืนมีใครอยู่ชั้นล่างหรือเปล่า เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่า ไม่มีใครอยู่ชั้นล่างเลย ผมเล่าเรื่องที่ได้ยินเสียงซอ ให้เจ้าของโฮมสเตย์ฟัง เจ้าของโฮมสเตย์ฟังจบก็ทำหน้าซีด เขาเล่าให้ฟังว่า โฮมสเตย์แห่งนี้เคยเป็นบ้านเก่าแก่ เมื่อหลายปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ ผู้หญิงคนนั้นชอบร้องเพลงไทยเก่าๆ แต่เธอเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ วิญญาณของเธอยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ บางครั้งก็จะมีคนได้ยินเสียงเพลงของเธอ หรือได้ยินเสียงแปลกๆ หลังจากฟังเรื่องราวจากเจ้าของโฮมสเตย์ ผมและเพื่อนๆรู้สึกขนลุก บางคนแสดงอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัด ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้ผมไม่มีวันลืม และผมก็ไม่กล้ากลับไปพักที่โฮมสเตย์แห่งนั้นอีกเลย